บันทึก EPOPARIS วันที่ ยี่สิบห้า เรื่องบางเรื่องแค่ตั้งใจอย่างเดียวไม่อาจทำให้สำเร็จได้ หากขาดการโฟกัส ฉันกำลังค้นของในกระเป๋าออกมา ซึ่งมีของจุกจิกเยอะมาก หนังสือเล่มนี้นี่หนูใส่ไว้ในกระเป๋านานละ ตั้งใจจะเอาไว้อ่านที่ทำงาน แต่ก็ยังไม่ได้อ่านสักที ฮ่า พ่อฉันได้ยินจึงเอ่ยขึ้นว่า บ่งบอกว่าต่อให้ตั้งใจแค่ไหนก็ไม่ได้อ่านหากขาดสิ่งนี้ อะไรครับพ่อ ฉันเอ่ย โฟกัสค่ะ เรื่องบางเรื่องแค่ตั้งใจอย่างเดียวไม่อาจทำให้สำเร็จได้ หากขาดการโฟกัส พ่อพูดเรียบๆแต่ทำฉันจุก ตัวอย่างจริงๆที่เกิดขึ้นกับฉัน บวกกับคำพูดสั้นๆของพ่อ ทำให้ฉันเข้าใจทันทีว่า ใช่ เรื่องบางเรื่องแค่ตั้งใจอย่างเดียวไม่ได้ ต้องโฟกัสและลงมือทำมันทันที ขอบคุณค่ะพ่อ เรื่องบางเรื่องแค่ตั้งใจอย่างเดียวไม่ได้ ตั้งใจอย่างเดียวไม่อาจทำให้สำเร็จได้ หากขาดการโฟกัส เคปะ